วันก่อนตอนที่ผมเล่นอินเทอร์เน็ต ผมเจอ seed ที่มีสัตว์แปลกที่ชื่อ John Pork เป็นเจ้าของโรงแรมหน้าเหมือนกับหมูเลยนะครับ แต่มีลักษณะที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นคือผมเข้ามาใน seed นี้แล้ว แล้วก็เออผมไม่รู้ว่าจะหายังไงอ่ะดูสินั่นไงหมูอยู่นั่นไงว่าไงเจ้าหมู
ปาปะระปะปาปะระปะปาปาอ้าวหมายความว่ายังไงหมายความว่าไงไอ้หมูเนี่ย ARSEL นายพูดเรื่องอะไร
นี่นายใช่เจ้าของโรงแรม John Pork หรือเปล่า
เจ้าของโรงแรมไหนนายพูดเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ยไอเอาบล็อกไม้มา ARSEL เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่มานี่มานี่อาเซลเอาไม้ฉันนะเอาหมาเป็นบ้าอะไรเนี่ย
อ่าไม่หยุดนะหยุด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  อ้าฉันกำลังจะตัดต้นไม้
โอเคนี่ของฉันใช่ไหมเอาไปไม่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 
ไม่เอามาเอาไปเอาไปไม่ไม่ไม่เอามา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 นะเอามามาเลยมาเอามาเอามา
นี่ไง เอาเราเจ้ากันเราเจ้ากันโอเคไหมไม่ไม่ฉันไม่ให้นายหรอกเราเจ้ากันแล้ว ARSEL ก็อะไรนะเออนายทำอะไรอยู่ ARSEL
เอิมโพลคำถามคือนายทำอะไรอยู่ที่นี่หมายถึงฉันคือคนที่เจอ seed นี้แต่นายเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตเลย
เออคือฉันมาหาเบคอนเพราะว่าเข้าเช้าแล้วก็อยากจะได้ของดีแต่ฉันไม่ค่อยรู้ว่าได้เจออะไรได้บ้างอะนะ
เอาล่ะดูการเออฉันขออธิบายนะโพฟังนะเจ้านี่เป็นของฉัน
ไม่
อันนี้ไงล่ะ
นายนายทำอะไรไอ้เจ้าโจร
เออโพขออธิบายอ้ามีหมู่บ้านอยู่แถวนี้เออโพฉันขอบอกก่อนนะทางทฤษฎี seed นี้มันน่ากลัวหน่อยๆแต่ก็แปลกเหมือนกันมันมีตัวที่ชื่อว่า John Pork คนที่อยู่ในนี้นะเอออยู่ใน seed โลกเนี้ยคือเขาเหมือนกับเป็นเจ้าของบาร์หรือคนเสิร์ฟเบียร์อะไรอย่างเงี้ยและมันมีความลับบางอย่างความลึกลับบางอย่างที่น่ากลัวถ้างั้นก็เอมนายอยากสำรวจ seed นี้กับฉันหรือเปล่าไม่เหรอโอเคงั้นดีเลยบาย
นายนายหมายความว่าไงนายหมายถึงว่าเราต้องเมาเหล้าใช่ไหมเจ้าของโรงแรมเบียร์ฉันชอบนะมันน่าจะเป็นวิดีโอที่ดีชอบเลย
เอ่อโพฉันเอ่อจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์ฉันจะดื่มน้ำเห็นไหมเหมือนกับเอ่อเหมือนเหมือนกับแซลมอนไงล่ะแซลมอนอ่ะนายต้องดื่มน้ำที่มีประโยชน์บ้างนะ
โอเค อ่า โอเคงั้นฉันอยู่ด้วยแล้วกันไม่ต้องห่วง
โอเคอย่างแรกเลยเราควรสร้างเครื่องมือก่อนใช่ไหมนะ
ด้วยไม้ที่นายขโมยฉันมา
เอ่อใช่มันคือไม้ที่ฉันขโมยมาจากนายแต่ก็ลองสร้างอุปกรณ์และเราก็เริ่มสืบและนายคิดว่าหมู่บ้านนี้เราจะเจอหมูประหลาดหรือเปล่าล่ะ
ดูสิเราอยู่นี้ไงอ่ะเออไม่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 นายทำอะไร
เอ้ยดูเจ้าหมูสิ
ARSEL ไม่ไม่หยุดเรียกฉันว่าหมูนะ ARSEL หยุดเลยขอร้อง
หมายความว่าไงอย่าทำเลย
ไม่หยุดตีฉันฉันไม่มีชุดก็ฉันมีชุดไออาเซลเหลือหนึ่งหัวใจฉันมีหนึ่งหัวใจเป็นบ้าอะไรเนี่ยโรคจิตโอเคโอเคฉันทำเครื่องมือเช่นที่ขุดเอออันนี้ไงล่ะ
ใช่มานี่เลยมานี่เอานี่ไป เอาล่ะฉันจะเอาแครอทที่ขโมยมาจากหมู่บ้านมาเอาล่ะเราต้องสำรวจหมู่บ้านแล้วก็ต้องจัดการไอ้เจ้า iron golem ก่อนและถ้าเราเจอหมูก็ค่อยแอบส่องโอเคเพื่อดูว่าเขาจะทำยังไง
โอ้เยี่ยมเลยโอเคงั้นฉันจะไปใกล้ๆแบบระวังระวังสุดๆเลยนะไม่รู้ว่าเขาได้ยินไหม perfect ฉันจะค่อยๆเข้าไปใกล้ๆฉันจะแอบส่องไอ้เจ้าหมูอยู่นะ ARSEL มันใส่ชุดดำไม่มีอย่างอื่นเลยโอโอเคเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะโอ้ฉัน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 ล้อเล่นใช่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 ฉันเห็นแล้วเออนั้นนี่มันนายอยากไปที่นั่นไหมแบบว่ามันมันต้องมีหมูหมูที่เราตามหาใช่หรือเปล่าอะฮะ
ฮะเออเออเออเฮ้ยโพ ดูนี่สิ โรงแรมอยู่นั่นไง ใช่ฉันว่าเขาน่าจะอยู่ที่นั่นถ้าทฤษฎีน่าจะเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมฉันจะหยิบอีกสักหน่อย เออ
อือฮึนายขำอะไรฉันไม่ได้มองว่าตลกเลยนะไอ้เมื่อตะกี้นี้
เอาละเอ่อฉันมีอาหารอยู่พอเราควรไปที่โรงเตี๊ยมหรือเปล่า
โอเคขอฉันทำที่ขุดแป๊บหนึ่งนะนี่ไงล่ะฉันคิดว่านี่คือที่ขุดหินและแค่นี้ก็พอแล้วล่ะเฮ้ยไปกันนายขโมยทุกอย่างแต่ไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอเนี่ยโอ้คือแบบอย่างเงียบสินายไม่ได้พูดอะไรเลยโอ้โหขอบใจมากไอ้คนโคตรดี
ใช่นี่ไง อุ้ยโพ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 มีอะไรอยู่ด้วยมามามา
โอเคฉันจะเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึง
เขาทำบางอย่างเห็นนะมา
ใช่ฉันเห็นแล้วนะมันเจ้าหมูนี่อันที่ฉันตามหาพอดีเลย
ซ่อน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 หลบหลบหลบ <gasps> นั่นเขานั่นเขานั่นเขาละซ่อนเลยซ่อนซ่อน
โอเคอย่าให้เขาเห็นเราอย่าให้เขาเห็นเรา อย่าตะโกน ARSEL อย่าตะโกน เออดูเหมือนเขาจะไม่ได้ยิน
เอาละเข้าไปที่ไหนเนี่ย
เออดูเหมือนเขาเขาดูที่ขุดที่เราปาไปนี่น่าอันไม้เลยเขาชอบไหมนะเออไม่เขาไม่ชอบมันเขาเกลียดมัน
เข้าไปที่อื่น เอาละพอ พอนายอยู่ด้านนอกแอบมองเขาจะได้ไม่ออกมาเข้าใจนะโอเคมันจะอันตรายหน่อยแต่ฉันจะลอง
โอเคโอเค
ดูซิอะไรในนั้นโอ้ น้ำผลไม้ไฟฟ้าน้ำหวานมังกร กาแฟระเบิด น้ำอัมพาตจากสวรรค์ชาผีและเออแล้วก็ <gasps> โหโทรศัพท์โทรศัพท์นี่
แล้วแล้วเราจะทำยังไงฉันคิดว่าเขาไม่รู้ว่าเรามาแล้วเออโทรศัพท์เรื่องนี้
ใช่เออเออมีโทรศัพท์ที่บอก iPhone สอง จี ฉันไม่รู้มันค่อนข้างมันค่อนข้างแปลกอะแต่ก็เอาละเพราะนายคิดยังไงถ้าฉันดื่มน้ำผลไม้ไฟฟ้าเดี๋ยวเราก่อนนะหวังว่าเจ้าหมูจะไม่มานี่นะหวังว่าเขาจะไม่เข้ามา
โอเคฉันจะแอบดูเอ้ยแต่ไม่ว่างั้นนะแบบว่าเขาหายตัวไปต่อหน้าฉันฉันคิดว่าเราเหลือเวลานาทีนึงก่อนที่เขาจะมาเอาไปเอาไปเอาไปไป
เอาละฉันต้องไปน้ำผลไม้ไฟฟ้าเอ่อ
ดี โอ้โห
ว้าวว้าว ฉันตายแน่ฉันตาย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 แน่
เห็นแล้วใช่ไหมว่าน้ำผลไม้มันช็อตไฟฟ้าด้วย <laughs> มาดูสิมันมีน้ำด้านนอกน้ำด้านนอกน้ำเปล่าฉันเป่าเอง
โอ้ยตาย เอาละ อะเอาละสบายสบายสบายเข้าไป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 
โอเค โอเค perfect ฉันอยู่ด้านในแล้ว
เอาละเอ่อ มีอะไรให้ดื่มหรือเปล่า
ฉันดื่มกาแฟระเบิดก็ได้ถ้าต้องการเป็นอันที่อยู่ด้านขวาดูซิฉันจะลองเองกาแฟระเบิดแล้วก็ แล้วก็เฮ้ยอ้าอ้า ARSEL ไม่
ไหนดูซิว้าวว้า วโหนายระเบิดโรงเตี๊ยมเหรอนายระเบิดโรงเตี๊ยมเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
เขาจะรู้ไหมว่าเป็นเอา ARSEL เขาอยากแก้แค้นใหม่โอเคเราทำยังไงดีก็เราเอาทุกอย่างมาหมดแล้วใช่ไหม
เออใช่ก็เดี๋ยวไม่สิโพแป๊บหนึ่งสิมันมีมากกว่านั้นนะนะ
อ๋อ
อันนี้ไงเอาละเอ่อลองสร้างใหม่ดูสิ
ก็ฉันไม่มีวัสดุแต่ก็ได้ถ้าเกิดฉันใช้เขาคงไม่รู้หรอกใช่ไหมดูซิของตกแต่งใหม่ดูดีเลยฉันชอบนะเนี่ย
เออใช่นอกจากถังพวกนี้เขาไม่รู้หรอกว่าเราวางอะไรไว้บ้าง
โอเคก็วางถังตรงนี้และและดูนะถ้าเกิดฉันวางข้างๆมันก็ซ้อนได้อยู่อ่ะ
ใช่และประตูด้วยแต่มันใหญ่หน่อยนะก็คงได้แหละเอิมเอาละเอิมโพฉันมีบางอย่างก็คือน้ำหวานจากสวรรค์ฉันควรที่จะดื่มมันไหม
น้ำหวานจากสวรรค์เหรอโอ้ก็ดูสิลองสิน้ำมันอะไร
เอาละฉันจะดื่มในสามสองหนึ่งนี่ไงล่ะ
โอ้โหอาเซลไหนบินแล้วไหนบินแล้วไหนบินด้วย
โพโพฉันไปแล้วโพฉันไปฉันไปช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หยุดนะหยุดนะฉันไปไม่ถึง ARSEL ฉันไปไม่ถึงนายพระเจ้าช่วย
ฉันตายแน่เลยว่ะฉันฉันฉันแต่ฉันอะ
โอ้ยเขายังชั่ว
เอาล่ะไม่เป็นไรเออเฮ้ยโทรศัพท์มาสั่นน่ะนายได้ยินมั้ย
เอ๊ะ
ได้ยินไหมมีคนโทรมา
ใช่ฉันได้ยิน ARSEL ไหมจะหยิบมันขึ้นมามันน่ากลัวใช่ไหม
เออเออเออให้ฉันลองหยิบมันขึ้นมาไหม
ฉันว่าจะให้คนดูมาตอบดีกว่านะเออตอนนี้ปล่อยให้เขามาเม้นได้อยากจะให้นายหยิบขึ้นมาไหม
มันหยุดสั่นแล้วอ่ะโอเคเออเออพอเออคราวหน้าฉันจะหยิบมันเองเอาละเออเอามันออกไปโอเค
เอาออกไปเออไปโอเคได้
หยิบมันขึ้นมาหรือเปล่า
หยิบมันขึ้นมาก็ถ้านายไม่หยิบมันขึ้นมานายก็จะไม่ได้มันยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวสิ เอ่อตอนมันระเบิดมันให้กระดาษที่มีพิกัดอยู่มันอยู่ในกล่องอยู่เลย
นั้นมันไม่สามารถไหมทำไมนายไม่เห็นช่องเก็บของนายและ ARSEL แล้วนายคิดว่ายังไงโรงเตี๊ยมใหญ่อีกแห่งพร้อมด้วยแม่หมูกับน้องหมูเหรอ
ฉันไม่รู้แต่มันอยู่ไกลจากสถานที่มากแต่ว่ามันคือที่ที่หมูไปไปตรงนั้นกันโพฉันคิดว่ามันคือพิกัดแต่นี่เป็นที่ที่แปลกมากเลยใช่หรือเปล่าล่ะ
เราอยู่ตรงใจกลางบึงกลิ่นมันเหมือนเท้าอะนะโอ้ไม่นั่นมันนายโอ้นั่นมันบ้านอะไรอะ
<gasps> เฮ้ยโพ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 มันน่าจะเป็นบ้านของจอนนี่ดูที่ป้ายสิสมบัติของเจพ็อก
ของจอนนี่พอกแน่ๆนอนๆแน่ๆนอนๆเลยหรือว่าฮวนพอกเขาเป็นญาติกันเลย
เอ่อบางทีนายเอ่อโพเอ่อพ็อกเพราะนายคือหมูไงล่ะโพเอาล่ะงั้นก็ไปกันหยุดตีฉันได้แล้วหยุดตีฉันที
เงียบๆสักที ARSEL เราต้องห้ามทำเสียงเราต้องไปเนียนๆเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
เอาล่ะเอ่อโพนายต้องไปก่อนนะเฮ้ย
ฉันก่อนเลยนายคิดยังไงถ้าเกิดเราจะเป่ายิงฉุบกันแทนเนี่ย
เอ่อเอาล่ะเป่ายิงฉุบหนึ่งสองสาม อ่านายโยนไม้มาฉันเลือกกระดาษงั้นก็มาเข้าไปได้เลย
<laughs> โอเคดูสิเออเต็มแล้วดูสินี่ไงมี amethyst เต็มเลย ARSEL เราต้องขโมยนี่มันโอ้นี่มันเราเอาไปขายได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บ่าวหัวไข่ถ้าเขากลับมาเขารู้แน่
โอเคโอเค เอาละเอาละเราเอามาให้หมดเลยแหละเข้าใจแบบว่าถ้าเขารู้อย่างน้อยก็พอแล้วมั้ง
เอาละเออเราต้องเปิดประตูทิ้งไว้จะได้หนีไปได้ไวแถวนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยเออพอฉันคิดว่าฉันจะไปที่ด้านบนเข้าใจ
โอเค ARSEL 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 เดี๋ยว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 ดูสิฉันเจอหนังสือแล้วด้านในกล่องไม้นั้นฉันอ่านนะ
อะไรอ่ะ อ่านเลยอ่านเลยอ่านเลย
โอเค <coughs> พูดเบาๆหน่อยนะ ARSEL ถ้าเกิดตาเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงจงหารูปปั้นทั้งห้าไม่ ARSEL เราต้องทำบางอย่างคล้ายๆพิธีกรรมอะ
ถ้าตาเขาเป็นสีแดงเหรอ
ใช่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 แต่ฉันตัวสีแดงนี่เราต้องหารูปปั้นทั้งห้าอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยตาย โพ
ไม่นะฉันไม่ชอบเลย ARSEL มันดูไม่ดีเลยเนี่ย
เอาละนี่ไงล่ะเอ่อ John Pork ในบ้านนี้เขากับเจ้า เอ็กซ์ ทำไมต้องต้องต้องมีใครทำร้ายเขาหรือหรือฉันไม่เข้าใจภาพนี้เลย
บางทีนี่อาจจะไม่ใช่บ้านก็ใครจะรู้ทำไมทำไมเขาถึงมีภาพนี้ในบ้านเขาได้ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเขาเองหรอกเลย
<gasps> นายได้ยินเสียงใครเคาะประตูหรือเปล่า
ARSEL ซ้อน ARSEL มันเจอเราแล้วมันเจอเราแล้วเอา amethyst ไปให้หมดเลย
นั่นใครนั่นใครเดี๋ยวเออพอเออประตูมันปิดแต่ฉันเปิดมันทิ้งไว้ไม่ใช่หรือไง
ใช่ฉันจำได้ว่านายเปิดไว้อยู่โอเค ARSEL เราติดเป็นห้าแล้วเขาอยู่ด้านนอกแน่นอน
แล้วเขาทำอะไร อะไรเนี่ยฉันฉันฉันเพิ่งเห็นเขาฉันเห็นเขาฉันเพิ่งเห็นเขา
โกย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 
ใช่ฉันเห็นเขาแล้วฉันเห็นเขาแล้วฉันเห็นเขาจริงๆแล้ว
บ้าไปแล้วเขาโผล่มาแล้วก็หายไปต่อหน้าเราเลย
เออ เอาไงดี
ก็ฉันคิดว่าเราต้องไปหาหารูปปั้นแต่ฉันไม่รู้ว่าต้องไปหาที่ไหนก่อนนะสิ
เอาละเอ่อบางทีเราต้องสำรวจเอ่อข้างนอกแน่นอนไปตามหารูปใช่ไหมเพราะเราต้องไปสืบสวนที่ที่อยู่ในรูปถ่ายนะเฮ้ยกล่องไม้นี่
โอเค เออนายหาไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ว้าวพิกัดนี่นะไปเลยดีมากบางทีอาจจะเป็นรูปปั้นที่หนึ่ง
โอเคไปเลยตามกันไป ARSEL
เอ่อโอเคไปกันพิกัดที่อยู่ตรงนี้ดูสิโพมันอยู่นี่นี่คือเอ่อเอ่ออะไรอะไร รูปปั้นอะไรเนี่ย
นะ นั้นมันหมูหมูจริงๆด้วยอะ
แต่ว่าถ้ามันคือหมูตาแดงอย่างที่บอกแล้วก็ก็คืออย่ามองหน้ามันใช่ไหมนะเนี่ยใช่หรือเปล่านะ
อย่างที่มันบอกถ้าเราเห็นมันเป็นรูปปั้นทั้งห้าแห่งโอเคนี่ก็น่าจะเป็นรูปปั้นละมั้งเออทั้งหมดนี้เลยหรือว่ามันอาจจะเล็กกว่าเนี้ย
อืมฉันว่าใช่นะแต่ดูสิ
มันไม่มีอะไรใช่ไหม
และถ้าฉันขุดด้านใน ดูไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
ไหม ไม้ทั้งหมดมันเต็มไปหมดแล้วบางทีมันน่าจะเป็นเออเกิดอะไรขึ้นเนี้ยไปนะอย่ารับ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 เชียวนะ
เฮ้ยพอโทรศัพท์มันสั่นด้วยโทรศัพท์มันสั่นเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
ARSEL โอเคให้คนดูเข้าตัดสินใจกันก็แล้วกันรอบเนี้ยถ้าเกิดอยากจะให้รับสายก็กดไลค์ให้หน่อยและถ้าไม่อยากให้เขารับสายก็กดติดตามช่องด้วย
เอาละเออแต่เออมันไม่สั่นแล้วมันไม่สั่นอีกแล้วเนี่ย
โอเคฉันว่าเราต้องจำเอาไว้เผื่อว่ามันจะสั่นอีกรอบแล้วก็นะ
เขาแล้วตอนนี้เราเอาไงดีฉันควรให้โทรศัพท์นายหรือเปล่าหรือเอาไงดีเนี่ย
บอกไปแล้วโอ้ก็ก็บอกเอาตัวรอดไงARSELเราต้องเอาตัวรอดแล้วทำไมอยู่ๆมันถึงกลายเป็นกลางคืนเนี้ย
โอ้ พพพพดูด้านบนบ้านสิ
โอ้เขาอยู่บนนั้น เขาอยู่บนนั้น
ดูสิเขาถือมีดอยู่ในมือด้วยเขาถือมีดอยู่ในมือ
แล้วเขาก็มีตาสีแดงๆด้วย ARSEL มันเป็นไปไม่ได้มันไปไม่ได้มันไปไม่ได้
และตาแดงด้วย
โอเคอยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้ๆนะอยู่ไหน
เอาละเออฉันต้องเข้าไปแล้ว
ไปแล้วเลยใช่โอเคเขาไม่อยู่นั้นเราต้องไปหาทอช
ใช่ฉันจะพังทอสฉันจะพังทอสอย่าขโมยมันไปนะ
ขอละอย่าเพิ่งเอาไปเจ้าหัวใคร
ก็บอกว่าอย่าเอาไป ฉันมีอันเดียวเนี่ย
ก็ใช้อะนะ <laughs> อันที่จริงคือฉันหยิบอันอื่นไปหมดแล้วความจริงคือฉันมีสามโอเคเราแค่ต้องแบบว่าไอ้นั้นด้านบนมันมีตาสีแดงเหมือนที่เราอ่านในหนังสือเลยบ้างไหม ARSEL
เอ่อใช่แล้วเราจะทำยังไงบางทีอาจจะต้องหาอะไรมาเปิดเจ้ารูปปั้นหรือทางตรงกันข้ามไม่งั้นก็เปิดแม่มเลยเพราะรูปปั้นมันตาแดงด้วยมันตาแดงใส่ฉัน
บางทีบางทีอาจจะเป็น item ที่ขุดขั้นเทพหรืออะไรสักอย่างอะนะเดี๋ยวเห็นฉันว่าเดี๋ยวก็รู้เองเปิดกล่องในหมู่บ้านแล้วก็น่าจะอยู่แถวนี้
ไหนนะมองไม่เห็นเลยอ่ะตรงนี้ก็ไม่มีฉันจะลองไปด้านล่างนะก็ไม่มีเลย
โอเคฉันจะมาดูตรงนี้
นายเห็นอะไรมา
เออตอนนี้ฉันสำรวจบ้านสามหลังแต่มันไม่มีอะไรเลย ARSEL
เอาละพอนี่นายเจอเฮ้ยหนังสือนี่
เฮ้ยนายเจออะไรไหมนายอยู่ไหนเนี่ยฉันจะลงไปด้านล่างนะ
ทองเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวทองคือแสงปิดปากแผลทองคือแสงที่ปิดปากแผลอย่างนั้นเหรอทองคือแสงที่ปิดปากแผลเลย
เฮ้ย ฮะ คือเราต้องหาทองอะสิเนาะถ้าเป็นแบบนั้นเราจะช่วยไล่ไอ้เจ้าพอกกี้ได้เหรอมั้ง <laughs>
แต่มันหมายความว่ายังไงอะทองคือแสงที่ปิดปากแผลบางทีรูปปั้นนั้นอาจเสียหายแล้วเราก็ต้องให้ทองกับมันทองเหรอใช่น่าจะมีเหตุผลนะ โอ้ยแร่ทอง
เดี๋ยวจริงเหรอเนี่ยเราจะไปหาแร่มาจากไหน
เอ่อในบ้านที่แยกตัวออกมานะ
โอเคฉันเห็นแล้วฉันอยู่นี่จากนั้นแร่ทองก็จะช่วยปิดปากแผลของรูปปั้นจะก่อร่างสร้างตัวเองใหม่แน่สิก็มาดูเก่าขนาดนั้นเนี่ย
เอาล่ะพอฉันจะเอ่อลองปาทองไปที่หน้ารูปปั้นดูเผื่อว่ามันจะได้ผลสาม สอง
เลยเหรอ
หนึ่ง ตุ้ม
เออ
ไหนดูสิ
ไม่เห็นมีอะไร
เอ่อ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 ไม่
ดูสิฉันว่าเราต้องโอ้ตอนเช้าแล้วโอเคโอ้แล้วตาด้วยอะ
อุ้ย ว้าว และตามันสีขาวไม่อยากจะเชื่อเลยเอาล่ะตอนนี้ฉันเก็บแร่ไปได้เนาะไม่ไม่ไม่เอ่อโอ้กระดาษนี่ กับพิกัด
โอเคมันว่ายังไงบ้างอะ
รูปปั้นต่อไปลุยเลยไปไป
เข้าใจแล้วเราต้องเปิดใช้งานพวกมันโอเคโอเค Ender Pearl
Ender เขาเอ่อนั่นมันใช่เมืองโบราณหรือเปล่าแล้วก็พิกัดด้วยพอโดดเลยพอโดดสินี่ไงล่ะ
ไปเลยโอเคเออพระเจ้าช่วยสามหัวใจโอ้นี่ไงล่ะเราต้องหารูปปั้นเพิ่มใช่ไหมอะฮะ
เอ่อ ก็คงงั้นแหละแต่มันมืดไปหน่อยนะว่ามา
แล้วระวังพวก Warden ด้วย ARSEL นายทำเสียงเยอะไปแล้วจะล่อพวกมันมาหรือไงเนี่ย
ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกฉันหนีได้หมดเขาเรียกฉันว่ายอดนักวิ่งราวเลยนะ
แน่นอนเนี่ยเพราะว่านายจะทิ้งฉันเป็นเหยื่อล่อยังไงเล่านายกำลังเรียก Warden อยู่เลย
ฉันไม่อยากพังอะไรหรอกเพราะว่าฉันไม่เป็นอะไรเลย
อาเซล ARSEL นายทำให้พวกเขามาเองนายทำให้พวกเขามาเองอาเซล
ว้ายฉันโดนดักเนสเอาละอืมฉันจะสวมกางเกงถ้าพวกมันมามันจะจัดการนายก่อนไงล่ะ
อาเซล ARSEL ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยมองไม่เห็นมาอะไรเลยเนี่ยโอเค
พอลนายเห็นอะไรบ้างไหม
ฉันว่าโอ้ดูสิ ARSEL ดูตรงตรงด้านหลังด้านหลังอะนั้นมันมีโซ่แปลกๆอยู่ด้วยรูปปั้นอะ
เอาล่ะปีนขึ้นไปโอเคนะ
โอเคก็ใช่เพราะถ้าปีนลงมามันจะซับซ้อนไปอีกใช่ไหม
เฮ้ยหนังสือทำลายโซ่แล้วเจ้าจะเปิดเส้นทางแต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ควรจะปล่อยออกจากโซ่มีเพียงที่ขุดจากความมืดที่ทำลายโซ่ได้จงหาเครื่องมือไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสัมผัสเหล็กต้องสาบได้ถ้างั้นก็เอ่อเอาละ
ใช่นายพูดถูกมันไม่พัง ARSEL ไร้เทียมทานเลยเนี่ย
ใช่ใช่ จริงมันไม่ให้ฉันพังเอาล่ะงั้นเราก็ต้องหาทางนะพอ
โอ้ ARSEL ARSEL นั่นเข้าไงไม่นะอาเซลนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ้า
นั่นจอห์นนี่พอกจอห์นนี่พอกจอห์นนี่พอกเอาละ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 
ฉันตกฉันตกฉันตกนายเป็นใครเนี่ยโอเคฉันเห็นนายแล้ว
เอ่อเราต้องตามหาที่ขุดต้องสาบ
โอเคฉันจะเริ่มจากการหากล่องเออดูซิรอบนี้อาจจะมีฉันฉันจะไปให้ไกลกว่านี้ดูโอ้ดูนั้นนั่นมันอีกกล่องนี่นะน่าจะเป็นตรงนั้น
พอนายเจออะไรบ้างหรือยังกันล่ะเนี่ย
ถ้าตอนนี้ก็ยังนะฉันได้เป็นจอบแต่มันไม่ใช่พลั่วขุดแล้วนายล่ะได้อะไร
ฉันตอนนี้ฉันก็ก็กำลังหากล่องแต่ฉันไม่เจออะไรเลยไม่เจอ
โอ้ ARSEL ฉันเจอพลั่วขุดจากความมืดด้วยพลั่วขุดจากความมืด
ฉันก็ด้วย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 
โอเคทำลายโซ่กันเออใกล้ๆรูปปั้นนะนายไปไกลหรือยังเนี้ย
เอ่อก็คงงั้นแหละ
โอเคฉันเข้ามาใกล้แล้วฉันจะลองปีนที่ที่ปีนมาแล้วแล้วกันนะและฉันจะรอนายมาทำลายพร้อมกันเพราะฉันไม่รู้ว่าถ้าเกิดทำลายไม่พร้อมกันเขาจะมาโจมตีเราหรือเปล่านะ
พระเจ้าพลั่วนี่อย่างหนักเลยเอาละเอิมฉันจะไปตรงนั้นนะว่ายังไงโพ
ว่าไงแม่งเซล
เอาละลุยเลยว้าวมันพังง่ายมากเลยนะเนี่ย
อุตตะ มันใช่มันไม่เหมือนพลั่วที่เราเก็บไว้ในกระเป๋ามันทำอะไรไม่ได้เลยมีแค่อันเนี้ยที่ขุดได้เนี่ย
นี่เราต้องทำลายโซ่พวกนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ฉันว่างั้นนะเออเออแม้ว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่ควรปล่อยออกมาแต่ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันจะสื่ออะไร
ฉันคิดว่ามันคงเป็นพวกสำนวนอะไรเทือกๆนั้นละมั้ง
โอ้โอเคใช่ใช่ใช่ฉันว่าเราทำลาย่โซ่มันก็อะไรอะนายเจออะไรหรือเปล่า
เอ อนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย John Pork มันมีหมูชื่อ John Pork John Pork แต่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 เฮ้ย
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่ John Pork ใช่ไหมไม่ไม่มันอ่อนแอเกิน่ไป
เอ อไม่ไม่ไม่คือแบบ John Pork มันเป็นสัตว์ที่น่าเกลียดตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
โอเคฉันคิดว่าน่าจะไม่มีโซ่รั้งแล้วเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วสินะ
ใช่เลยตอนนี้หน้าตาน่าจะ เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วเหรอนะ
โอเค เราน่าจะต้องจัดการไอ้กับไอ้พวกหมูก่อนนายคิดงั้นไหมโอเคเราน่าจะต้องจัดการแหละใช่ไหม
แน่นอน ใช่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 ตัวสุดท้ายแล้วจ้านี่ไงล่ะ
นี่ไงล่ะ
ขอดูที่ตาก่อนนะนี่ไงล่ะ
ใช่
perfect เลยได้แล้วเอาละพอลอัมฉันมีกระดาษที่มาพร้อมกับพิกัดทิ้งไว้ให้กับพวกเราด้วย
ดูสิมันน่าจะเป็นหนังสือไม่ใช่หนังสือขอหาหน่อยฉันว่าเออมันกลายเป็นช่วงเช้าแล้วเนี่ยแต่กระดาษมันมีพิกัดอยู่ฉันไม่เห็นอะไรเลยนะอาจจะอยู่หลังเจ้าหมู
เอ่อฉันไม่รู้ว่านายเห็นอะไรไหม
ดูสิที่ด้านหลังไหมนายเห็นอะไรด้านบนไหม
หรือด้านบนตัวหมู
อ๋ออาจจะใช่จริงด้วยมันหล่นจากบนหัวหมู
เอ่อไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย
ไหนขอฉันดูครั้งนี้สิอาจจะเป็นตรงนี้โอ้ฉันเจอแล้วนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้ว
เอ่อพิกัดว่าไงบ้าง
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าเราเออก็ใกล้อยู่นะแต่เราต้องเดินสักนิดนึงอันเนี้ย
เอาล่ะพอลถ้างั้นก็เอ่อไปที่รูปปั้นตัวที่สามกันเลยนะโอเคปะ
ใช่เออจากห้าฉันว่าโอเคเราเหลืออีกสองใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาเลยไปกันเลยเร็วเข้าเร็วเข้า Ender Pearl
Ender Pearl ดูนั้นที่ด้านล่างนี้เฮ้ยแต่นั้นไม่ใช่รูปปั้นนี่มันประตูแต่มันตรงกับพิกัดเลยบางทีเราน่าจะต้องไปที่ประตู Nether หรืออะไรสักอย่างนี้แหละ
โอ้แต่เอ่อมันเป็นไปได้ใช่ไหมเนี่ยเพราะมันไม่มีรูปปั้นอะไรเลยเว้นแต่มันจะอยู่บนเนินน่าจะเป็นอย่างนั้นละมั้ง
เอาละ ขอฉัน ขอฉันเช็คดูพิกัดหน่อย ARSEL แต่ใช่อยู่ตรงนั้นเลย ARSEL นี่คือที่ที่พิกัดแสดงอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เออมี obsidian และก็มีเอ่อของพวกนี้ด้วย
งั้นเราต้องไปที่ Nether โอเคแล้วก็วาง obsidian ฉันไม่มีเลยไม่มีที่จุดไฟ
เฮ้ยโทรศัพท์สั่นอีกแล้วอ่ะโอเคฉันจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะดูซี่สามสองหนึ่ง
โอ้ไหม โอเครับสายเลย
เออเออเสียงเหมือนเสียงรบกวนเลยนั่นเนี่ยนะ
ไหนไม่ได้ยินอะไรเลยว่าไงฮอกกี้
ว่าไงใครอยู่ตรงนั้น
ว่าไงเข้าไปในประตูมิติซะ
นี่เขาบอกให้เราเข้าไปด้วยเสียงที่น่ากลัวแบบนั้นน่ะเหรอ
ไม่อยากเข้าไปเลย ARSEL นายคิดว่าไงดูนายเข้าไปไป ARSEL เอาของที่ควรจะใช้ฉันจะรออยู่ที่นี่
มาเร็วเข้ามาด้วยกันสิบายฉันก็จะไปคนเดียวให้นายอยู่นั่นจริงเด้อยู่นั่นจริงๆเหรอเอาละเอิม
bye อาเซลรีบมาอาเซลรีบมาอาเซลรีบมา
ฉันอยากให้ทุกคนเม้นต์มาด้านล่างว่าโพไก่อ่อน
ไม่ ARSEL อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ ARSEL ฉันไปแล้วฉันไปแล้วมาแล้วเนี่ย
เอาละพอเรามาถึง fortress แล้วนายจะหาอะไรรูปปั้นอีกรูปงั้นเหรอว้าว
โอเค
flint นักล่ากับเหล็ก
และก็โอ้ฉันชอบแครอททองคำอยากได้จังชุดเกราะทองด้วยเนี่ยโอเคฉันจะเอาไปด้วยนะให้หมด
ว้าว flint นักล่ากับเหล็กทำลายไม่ได้แถมซ่อมแซมได้เออดูสิ
นายจะเก็บล้อไว้ไหมเออไม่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 อย่าเผาฉันนะทำอะไรไอ้เจ้าโง่นี่
เอาละเออเราจะทำยังไงดี
หารูปปั้นใช่ไหมเรามาที่นี่เพื่ออย่างนี้เนี่ย
ใช่แต่รูปปั้นมันอยู่ไหน
ก็มันมีพิกัดที่นำไปสู่ประตูมิติแต่ไม่ได้บอกว่าตรงไหนของ Nether ฉันว่าเราแค่ต้องไปหากันเอาเอง ARSEL
เอาละงั้นมาตามหากันเลยพอดูสินั่นไงรูปปั้น
โอเคโอเคโอเคฉันจะตามนายไปได้เลย
นั่นหนังสือนั่นหนังสือ
ตานายอ่านแล้วขอเสียงเซ็กซี่เหมือนกันกับฉันด้วย
เอาละ อ่านละเพลิงสีครามจากเผาเพียงแค่นักล่าตามหา flint และเหล็กของเขาแต่จงห้ามปลุกความโกรธเกรี้ยวของเขาอืมฉันมี flint และเหล็กแล้วนะ
ใช่นี่แหละที่เราเจอโอเคงั้นเราต้องจุดไฟที่สามบล็อก netherrack ใช่ไหมเนี่ย
หนึ่ง สองและฉันจุดไฟแล้วแล้วไงต่อ
ฉันก็ว่างั้นแหละ
เอาละพอฉันจะจุดไฟในสามสองหนึ่งฟุ่ม เออ
ดีนี่ไงล่ะตาสีขาวแล้ว
มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ไม่
ไม่ไม่ใช่แล้วแล้วก็ตาโอ้
<gasps>
ARSEL ARSEL
เดี๋ยวพอลเขาไม่ได้มีตาปกติฉันว่ามันน่าจะมาจากโรงเตี๊ยม
โอ้โอเค คนนี้เป็นคนดีใช่ไหมเขาคือคนที่ขโมยขวดยาไปเนาะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเขาขโมยไปแล้วนะคนเนี้ย
ฉันก็ว่างั้นอ่ะ เออเขาเป็นคนที่มีเท้าเหม็นที่เอา creeper ระเบิดบ้านครับ
ดูนี่ไงที่เขาขโมยมาฉันเอาคืนให้นายแล้วนี่ไง
อุ้ย โอ้กลับมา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 
โอเคเขาทำอะไรเนี่ยฮะ
เขาทำอะไรเนี่ย <gasps>
มันกลายเป็นสีขาวแล้ว
เออเออพอเอาเขาดูแปลกมากเลยเขาเขาวาง <gasps> เขาถือมีดในมือด้วย ตาแดงด้วยมีมีดอีกวิ่งเลยวิ่ง
วิ่ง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 โอเคอาเซลไป
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเร็ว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 
รีบไล่เลยนายเป็นตัวล่อฉันจะช่วยทำพิธีกรรมให้นายว่าอย่างไงล่ะ
อืมเอาอีกอย่างดีกว่านะนายไปเต้นล่อเขาแล้วฉันจะเป็นคนหนีไปเอง
โอเคโอเคฉันจะได้ให้ดูทาราเร็วทาราล่าเอ้ยโอเคโอเคจะล้อเล่นจะล้อเล่นวิ่ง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 
วิ่ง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 ขึ้นไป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 โอ้โหนั่นไงโอ้ประตูมิติ
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วโอเคฉันจะตามไปเดี๋ยวเขาได้เขาวิ่งอาเซลเขาก็อยู่ด้านหลังเราเขาอยู่ด้านหลังเรา
เอาล่ะพอวิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
โกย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 นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะมาเลยมาเลยเออ
เขาอยู่ไหนอ่ะเออ นั่นไงวิ่ง ทำลายประตูทำลายประตูมิติ
ทำร้ายทำร้ายทำร้ายให้เรียบแล้วก็บล็อกของ
นายจะทำอะไรยังไงอ่ะ
obsidian ใช่ไหม
เออใช่แต่วิ่งให้ไวเลย
แล้วนายทิ้ง อี เอ็กซ์ พี ทำไมเนี่ยช่วยทำลายสิไอ้เจ้าโง่นี่ไงล่ะ
นี่ไงล่ะยอดเยี่ยมเลยพวกเอาละเอ่อตอนนี้เราต้องทำยังไงต่อ มือถือนั่นอีกแล้วอ่ะไหนดูสิ เอาล่ะโดนรบกวนอีกแล้วเนี่ย
พิซาเรียใช้ซ่องเป็นบรณีครับ
เอออุ้ยหนังสืออย่างนั้นเหรอกระดาษแล้วก็มีพิกัดด้วย
กลับมาที่หมู่บ้านจากจุดเริ่มต้น
กลับไปที่หมู่บ้านจุดเริ่มต้นเขาเพิ่งบอกฉันดูสิเพลมันคือหมู่บ้านจากจุดเริ่มต้นแต่ฉันเพิ่งเห็นรูปปั้นของหมูที่มีตาสีขาวไอ้ฉันก็คิดว่ารูปปั้นสองรูปปั้นนั้นมันน่าจะหายไปแล้วซะอีกนั่นเนี่ย
แต่ถ้ามันตาสีขาวแสดงว่าเราฮิวแล้วใช่ไหมคือแบบว่าเราทำพิธีกรรมเสร็จแล้วไงล่ะ
ใช่ฉันไม่เออฉันไม่รู้มันแปลก
คือแบบถ้ามีสีขาวแล้วแสดงว่าตอนนี้มันหายแล้วไม่ได้คอรับไม่ได้ต้องทราบแล้วนะ
ดูสิ หนึ่ง และสอง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิด ถ้าเกิดเรากลับไปที่โรงเตี๊ยมเพื่อดูอะไรบางอย่างล่ะ
คิดว่าเราจะไปไหนดีตอนนี้
อืมฉันไม่รู้อ่ะอาจจะใช่ก็ได้
เออฉันคิดว่าจะกลับไปที่โรงเตี๊ยมจากจุดเริ่มต้นไม่น่าดีนะอาเซลแต่ก็ได้ฉันเชื่อนายนายไปก่อนโอเคฉันจะตามไปด้านหลังเพื่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาย
เอาละ เฮ้ยนั่นไงกระดาษใหม่อ่ะ ดูสิ
โอเค
<gasps> มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย
โอ้นายต้องหมุนเลขแน่นอนสินายมีมือถือ
เอาละ ลุยเลยเอาเอาเอาละฉันจะหมุนเองดูนี่สินี่ไงล่ะนายบอกเลขให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอเคหกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ด
แปดสี่สี่เจ็ด
แปดสี่สี่เจ็ด
เก้ากับสอง
เก้าสองเอาล่ะได้แล้วมันสั่นแล้วมันสั่นแล้ว
โอเคโอเค
เอาละเอาเอาเอาว่าไงจอห์นนี่พอกฮัลโหล เออเออนี่เขาวางสายไปแล้วเหรอเนี่ย
นั้นมัน นั้นแปลกมากเลยแต่มันไม่มีเหตุผลเลย ARSEL ทั้งหมดเพื่ออะไรเขาไม่ตอบเลยด้วยซ้ำไม่เหมือนเธอที่ตอบว่าไม่
เออแต่เราต้องเปิดใช้งานรูปปั้นอยู่ดี
แต่มันไม่มีเหตุผลเลย ARSEL เราทำตามที่จดหมายบอกโอ้อยู่ๆก็กลางคืนเนี่ย
กลางคืนแล้วไม่เข้าใจเลยเออเราจะทำไงดี
โอ้ไม่ไม่นะ
ว้าว
ARSEL แล้วนี่มันเกิดมาอะไรเนี่ย
หมูตกลงมาอย่างกับห่าฝนอ่ะไหนดูซิเราทำอะไรได้บ้างถ้าเราหมุนเลขอีกครั้งหนึ่งล่ะมันจะเป็นยังไง
แต่มือถือนั้นมันไม่ work แล้วแต่แบบแต่ก็ลองดูนะฉันว่าอืม
เฮ้ยฉันได้ยินเสียง
นั่นอะไรอะ
ว้า
ARSEL ARSEL นั่นนั่นอะไรเนี่ย
อะไรมาเนี่ยอะไรมาเนี่ยเข้าไปในบาร์เข้าไปในบาร์เข้าไปในบาร์สิ
โอเคโอเค นั่นนั่นนั่นอยู่ด้านฉันนะอยู่ด้านฉันฉันอยู่ด้านหลังฉันอยู่ด้านหลังโอเคโอเค
เอาละดูสิ
โอ้ ไอ้นั่นอะไร ARSEL
นายเห็นนั่นไหมมันโคตรใหญ่เลย
เหมือน John Pork ตัวใหญ่
เออเออเออว่าไง John Pork เฮ้ยเฮ้ยเขามีมีดอยู่ในมือด้วยเขามีมีดอยู่ในมือมันมาได้ยังไงเขามาได้ยังไงไม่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 หยุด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 
ไม่ไม่ไม่ไอ้อาเซลขโมยผัวฉันไปความผิดเขาความผิดเขาความผิดเขา
นั่นมันเขานั่นมันเขาเอาล่ะเราปลอดภัยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่คิดว่างั้นโอ้ไม่
เฮ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดพระเจ้าช่วยกล้วยทอดไม่อยู่แล้วไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่
โกยโกยเฮ้ย
ไปกดติดตามด้วย